สวัสดียามเช้าค่ะ คุณกำลังอยู่กับ Success Podcast Podcast ของคนสำเร็จ เพราะพี่หมูเชื่อว่าทุกคนสามารถเดินทางสู่เส้นทางของความสำเร็จได้ และเช่นเคยนะคะ เช้านี้ขอแบ่งปันหนังสือเรื่องหนึ่ง ซึ่งพี่หมูเพิ่งซื้อมาใหม่ๆเลยค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ ได้อ่านหนังสือเล่มนี้มาก่อนหน้านี้แล้ว และใช้หนังสือเล่มนี้เป็นแนวทางในการปฏิบัติมาตลอดนะคะ วันนี้ค่ะไปเจอหนังสือเล่มนี้อีกรอบหนึ่งก็ซื้อมาใหม่อีกครั้งนะคะ แล้วก็เอามาแบ่งปันกันค่ะ หนังสือเล่มนี้ชื่อว่า Think and Grow Rich ของคุณนโปเลียนฮิลนั่นเองค่ะ ต้นฉบับของความร่ำรวยมาจากแนวคิด เมื่อไหร่ที่คุณมีความคิดมีจินตนาการที่ดีนะคะ นำมาซึ่งความร่ำรวยแน่ๆ ทุกอย่างล้วนเกิดจากความคิดของคุณค่ะ ทุกอย่างล้วนเกิดจากความคิดจินตนาการแล้วนำลงไปสู่การกระทำจนเกิดความสำเร็จ นั่นคือแนวคิดของคุณนโปเลียนนะคะ แล้วหนังสือเล่มนี้ค่ะ เป็นหนังสือที่ขายดีติดอันดับโลกมาตลอดนะคะ แม้ว่าจะขายดีติดอันดับมาตลอดระยะเวลา แปดสิบ กว่าปีแล้ว แต่ณวันนี้ค่ะ หนังสือเล่มนี้ก็ยังขายดีต่อเนื่อง ซึ่งพี่ไม่พลาดแน่ๆค่ะ ที่จะนำหนังสือเล่มนี้มารีวิวให้ผู้ฟังทุกคนได้ฟังกันนะคะ เพราะว่าหนังสือเล่มนี้ค่ะ นำประสบการณ์ของผู้ที่มีความมั่งคั่งมหาศาลมากกว่า ห้าร้อย คน โดยเป็นบุคคลที่ริเริ่มโดยไม่มีอะไรเป็นสิ่งตอบแทนเลย จนกระทั่งเขาสำเร็จค่ะ นอกจากเขามีแนวคิด มีมุมมอง และแผนการจัดการระบบ ซึ่งหมายความว่าหนังสือเล่มนี้จะเป็นต้นแบบของคนที่ประสบความสำเร็จด้วยความคิด ด้วยจินตนาการและมุมมองของการจัดการระบบ ซึ่งใครก็สามารถทำตามได้ แต่วันนี้พี่ไม่ได้รีวิวหนังสือเล่มนี้ในมุมนั้นค่ะ เพราะว่าอ่านไปแล้วเจอบทนี้ บทที่บอกว่า คุณเป็นคนที่มีคุณสมบัติของความล้มเหลวหรือไม่ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าคนที่ประสบความสำเร็จ ถ้าวันนี้คุณยังไม่รู้ตัวเองว่าคุณมีคุณสมบัติของความล้มเหลวติดตัวคุณอยู่ คุณก็จะไม่มีวันสำเร็จค่ะ คุณอาจจะมุ่งมั่น คุณอาจจะมีความคิดที่ดี คุณอาจจะมีความต้องการจริงๆที่จะประสบความสำเร็จ แต่ถ้าลึกๆในตัวคุณแล้วเนี่ย คุณมีคุณสมบัติของคนที่ล้มเหลวอยู่ในตัวคุณ มันจะเป็นสิ่งที่ดึงรั้งคุณไว้ค่ะ ถ้าคุณอยากจะพุ่งทะยานไปข้างหน้า ลองมาเช็คตัวเองก่อนว่า คุณมีคุณสมบัติเหล่านี้กี่ข้อ และถ้าวันนี้คุณต้องการเป็นคนสำเร็จ คุณจะต้องตัดข้อเหล่านี้ที่คุณมีอยู่ออกไปด้วยวิธีการไหน ข้อแรกค่ะ คุณขาดจุดมุ่งหมายในชีวิต คือใช้ชีวิตแบบไม่มีเป้าหมายนั่นเองค่ะ แล้วคุณนโปเลียนฮิลบอกว่า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ไม่มีเป้าหมายในชีวิต คือคนที่ล้มเหลวแน่ๆค่ะ ข้อที่สองนะคะ ขาดการทะเยอทะยานที่จะตั้งเป้าให้อยู่เหนือความเป็นสามัญ คือคุณสามารถทำเรื่องอะไรทุกเรื่องได้เลย แต่ไม่มีเป้าหมายที่สูงกว่านั้น ฉันใช้ชีวิตประจำวันแบบเดิมๆไปเรื่อยๆ โดยไม่จำเป็นต้องตั้งเป้าหมายให้สูงกว่าเดิมค่ะ คือพึงพอใจกับสิ่งที่เป็นอยู่นั่นเองค่ะ ข้อที่สามนะคะ มีการศึกษาไม่เพียงพอ จริงๆแล้วข้อนี้ไม่เป็นอุปสรรคสำหรับคนที่ประสบความสำเร็จเลย ถ้าคุณตั้งใจที่จะเพิ่มทักษะหรือเรียนรู้เพิ่ม ยกเว้นคุณจะมองว่าฉันเก่งแล้ว ฉันดีแล้ว ฉันพร้อมแล้ว ก็เลยไม่เปิดใจศึกษาค่ะ ข้อที่สี่นะคะ ขาดวินัยค่ะ วินัยมาจากการรู้จักควบคุมตนเอง นั่นหมายความว่าถ้าคุณต้องการความสำเร็จ วินัยจะเป็นตัวผลักดันให้คุณประสบความสำเร็จ ซึ่งเป็นเรื่องเดียวค่ะที่ผู้ประสบความสำเร็จทุกคนพูดเหมือนกันหมดนะคะ ข้อที่ห้าค่ะ ไม่สนใจเรื่องสุขภาพของตนเอง ไม่ให้ความสำคัญกับสุขภาพ เมื่อไหร่ที่คุณสุขภาพไม่ดีค่ะ เป็นสาเหตุที่ทำให้คุณล้มเหลวได้ง่ายๆ ข้อที่หกนะคะ อิทธิพลของสภาพแวดล้อมในวัยเด็กที่ไม่พึงปรารถนา เช่น คุณมีปัญหาหรือคุณมีประสบการณ์ที่ไม่ดีในวัยเด็ก และมันอยู่ในจิตใต้สำนึกคุณตลอด คุณคิดถึงตลอดว่าฉันจะโตไม่ได้ ฉันไม่มั่นใจตัวเอง ฉันไม่เก่ง แล้วคุณไม่สามารถสลัดมันออกได้ หรือจัดการได้ ข้อที่เจ็ดค่ะ นิสัยผลัดวันประกันพรุ่ง ถ้าคุณคิดว่าวันนี้ฉันทำงานเต็มมือ แต่ฉันไม่ได้ทำงานที่ตอบสนองเป้าหมายเลย งานใหญ่งานสำคัญซึ่งเป็นงานยาก ฉันเอาไว้ก่อน งานใหญ่งานสำคัญซึ่งเป็นงานยาก ฉันเอาไว้ก่อน นั่นเป็นนิสัยของคนที่ไม่ประสบความสำเร็จแน่ๆค่ะ ข้อที่แปดนะคะ ขาดความมุ่งมั่น คุณรู้สึกมีแรงผลักดันประเดี๋ยวประดาว คุณรู้สึกอยากทำ คุณรู้สึกตื่นเต้นที่จะทำ เมื่อมีแรงบันดาลใจเป็นครั้งคราว แล้วหลังจากนั้นคุณก็พักไว้ ไม่มีความมุ่งมั่น แค่เจอปัญหาอุปสรรคเล็กน้อย คุณก็ยอมแพ้ คุณเป็นผู้ริเริ่มที่ดี แต่ไม่ใช่ผู้ที่จะประสบความสำเร็จค่ะ ข้อที่เก้า มีบุคลิกที่เป็นลบ เมื่อไหร่ที่คุณมีพลังงานลบ มีบุคลิกที่เป็นลบ คุณดึงดูดความสำเร็จไม่ได้ คุณต้องมีบุคลิกที่เป็นบวกเท่านั้น เพราะความสำเร็จมาจากพลังอำนาจที่เป็นบวก ข้อที่สิบ ขาดการควบคุมความต้องการทางเพศ อันนี้คือสำคัญนะคะ คุณนโปเลียนฮิลพูดไว้ชัดเลยค่ะว่า พลังงานทางเพศเป็นพลังที่รุนแรงที่สุด ในบรรดาแรงกระตุ้นทั้งหมด ที่กระตุ้นให้ผู้คนลงมือกระทำ เพราะมันเป็นอารมณ์ที่รุนแรงที่สุด จึงต้องควบคุมด้วยการเปลี่ยนสภาพและเบี่ยงเบนไปช่องทางอื่น ข้อที่สิบเอ็ดค่ะ หมกมุ่นสนใจฝักใฝ่แต่เรื่องการพนัน เขาบอกเลยนะคะว่า ความปรารถนาในบางสิ่งบางอย่าง จากความว่างเปล่าที่ควบคุมไม่ได้ นั่นคือคุณติดการพนัน ข้อที่สิบสองนะคะ ขาดการตัดสินใจที่แน่นอนค่ะ ผู้นำที่ประสบความสำเร็จหรือบุคคลที่ประสบความสำเร็จทั้งหลาย ย่อมชัดเจนในการตัดสินใจเสมอค่ะ ทุกครั้งของการเปลี่ยนแปลงตัวเอง ความสำคัญที่สุดคือตัดสินใจแน่นอนค่ะ ชัดเจนที่จะไปข้างหน้า แม้ว่าจะผ่านความผิดพลาด ผ่านความล้มเหลว แต่คุณชัดเจนที่จะไปให้ประสบความสำเร็จ เมื่อไหร่ที่คุณขาดการตัดสินใจที่แน่นอน คุณย่อมอยู่กับความล้มเหลวค่ะ ข้อที่สิบสาม ติดกับความกลัวค่ะ กลัวจนไม่กล้าที่จะเดินไปข้างหน้า กลัวจนไม่กล้าตัดสินใจ อย่าลืมว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จทั้งหลาย ผ่านความกลัวมาก่อนค่ะ เขาทำทั้งทั้งที่กลัว ข้อที่สิบสี่ค่ะ การเลือกคู่ครองที่ผิดพลาด เพราะบางครั้งค่ะ คนข้างกายจะเป็นแรงผลักดันก็ไปได้ก็ได้ จะเป็นสิ่งที่ดึงรั้งคุณก็ได้ ข้อที่สิบห้า ระมัดระวังมากเกินไป จนไม่กล้าเสี่ยง ไม่กล้าเสี่ยงแม้จะรับโอกาสใหม่ๆ ข้อที่สิบหกค่ะ การเลือกหุ้นส่วนทางธุรกิจที่ผิดพลาด เพราะบางครั้งเมื่อคุณเลือกไปแล้ว คุณอาจจะเปลี่ยนใจไม่ได้ หรือไม่กล้าที่จะเปลี่ยนใจค่ะ ข้อที่สิบเจ็ดนะคะ การเชื่อโชคลางและความมีอคติ หลายครั้งค่ะ ที่เราพังเพราะเชื่อโชค แต่บาทอาจจะมีบางครั้งนะคะ ที่ดีเพราะเชื่อโชค ก็ไม่แน่เสมอไปนะคะ การเชื่อโชคลางเป็นรูปแบบหนึ่งของความกลัว มันเป็นสัญลักษณ์ของความโง่เขลาอีกด้วย ผู้เขียนพูดแบบนั้นนะคะ คนที่ประสบความสำเร็จมักเปิดใจไว้กว้าง และไม่เกรงกลัวสิ่งใด ข้อที่สิบแปด เลือกวิชาชีพผิดๆ ไม่มีใครประสบความสำเร็จในวิชาชีพที่เขาไม่ชอบ หรือบางครั้งต่อให้เขาไม่ชอบ แต่ถ้าเขาเปลี่ยนความคิดเป็นทำงานที่ไม่ชอบแต่รักในงานได้ คุณก็จะประสบความสำเร็จได้ ข้อที่สิบเก้า ขาดความพยายามค่ะ อันนี้คือตรงๆเลยนะคะ ข้อที่ยี่สิบค่ะ นิสัยใช้จ่ายอย่างไม่ยั้ง ไม่มีการบริหารจัดการเรื่องการเงิน คุณก็ล้มเหลวตั้งแต่ต้นแล้วค่ะ ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด ขาดความกระตือรือร้น เมื่อไม่มีความกระตือรือร้น คนเราก็ไม่น่าเชื่อถือ ยิ่งกว่านั้นค่ะ ความกระตือรือร้นยังติดต่อกันได้อีกด้วย ถ้าคุณไม่กระตือรือร้น ทีมงานคุณก็จะเป็นแบบนั้นค่ะ ข้อที่ ยี่สิบสอง ใจแคบ คนที่ใจแคบในเรื่องใดก็ตามมักไม่ก้าวหน้า การถือทิฐิหมายความว่า คนคนนั้นเลิกหาความรู้ รูปแบบการทิฐิที่สร้างความเสียหายมากที่สุดคือ ฉันรู้แล้ว ฉันเหมือนคนที่น้ำเต็มแก้วไม่พร้อมเรียนรู้สิ่งใหม่ ข้อที่ ยี่สิบสาม ค่ะ ไม่รู้จักยับยั้งชั่งใจ เป็นรูปแบบที่สร้างความเสียหายมากที่สุดเกี่ยวกับการกิน การดื่ม และกิจกรรมต่างๆ ที่คุณเนี่ยหลุดไปเลยจากโฟกัสเรื่องงานหรือเรื่องเป้าหมาย ข้อที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ ไม่สามารถร่วมมือกับคนอื่นได้ คนส่วนมากสูญเสียตำแหน่งและโอกาสใหญ่หลวงในชีวิต เพราะข้อบกพร่องนี้ไม่สามารถทำงานเป็นทีมได้ ไม่สามารถแบ่งปันความคิดประสบการณ์ และแชร์ไอเดียกันได้ ข้อที่ ยี่สิบห้า มีอำนาจที่ไม่ได้เกิดจากความพยายามของตัวเอง ความหมายในข้อนี้ก็คือ คุณอาจจะได้รับการแต่งตั้งเป็นหัวหน้า เป็นประธานในขณะที่คุณยังไม่มีประสบการณ์ แต่ได้รับสิทธิ์ในฐานะเป็นผู้สืบทอดมรดกนะคะ ข้อที่ ยี่สิบหก ไม่ซื่อสัตย์ค่ะ เป็นความตั้งใจไม่ซื่อสัตย์เลย คนที่ไม่ซื่อสัตย์ทำอะไรก็ไม่เจริญ ข้อที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ หลงตัวเองและหยิ่งยโส คุณสมบัติเหล่านี้เนี่ยนะคะ ถ้าเราพูดง่ายๆคือติดอีโก้นั่นเองค่ะ ไม่มีใครเข้าถึงฉันได้ ฉันล้มเหลวไม่ได้ ฉันผิดพลาดไม่ได้ ฉันรับฟังใครที่ด้อยกว่าฉันไม่ได้ นั่นคือติดอีโก้นะคะ ข้อที่ ยี่สิบแปด ค่ะ เดาแทนที่จะคิด คือแทนที่จะคิดก่อน แล้วก็หาเหตุหาผล คุณกลับเดาและเอาคำตอบมาเลย และข้อที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ ขาดเงินลงทุน หลายครั้งในการทำธุรกิจค่ะ ถ้าต้นทุนทางการเงินคุณน้อย คุณอาจจะพลาดโอกาสดีๆไปก็ได้นะคะ นั่นคือข้อที่ ยี่สิบเก้า นะคะ แล้วข้อที่ สามสิบ มันอาจจะมีเฉพาะบางคนนะคะ ก็คือเรามีภูมิหลังที่ไม่ใช่ทำธุรกิจ เรามีภูมิหลังที่ไม่มีความรู้ในเรื่องของการทำธุรกิจเลย เราอาจจะเป็นคนล้มเหลวตั้งแต่ต้น หรือเราสามารถเปลี่ยนมุมตรงนี้มาเป็นคนสำเร็จได้ มันก็ขึ้นอยู่กับวิธีคิดของคุณแล้วค่ะ แล้วนี่คือ สามสิบ คุณสมบัติ ถ้าคุณมี คุณไม่สามารถเดินทางสู่ความสำเร็จได้รวดเร็วและชัดเจนแน่ๆ ถ้ามีข้อไหนก็ลองหาทางปรับดูนะคะ ปรับเปลี่ยนด้วยความคิดของคุณ ปรับเปลี่ยนด้วยจินตนาการของคุณ แล้วคุณจะเดินทางสู่ความสำเร็จได้ Success Podcast เช้านี้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับการเขียนคอมเมนต์ ขอบคุณสำหรับการแชร์และการเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ